สวัสดีครับผม วันนี้ ตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่มกว่าๆนะครับ ผมพามาดู ที่สวนหลังบ้านนะครับผมตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็คือปูนะครับผมที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ มันไม่ออกลูกนะครับผมมันไม่มีลูกไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติไม่เคยเลี้ยงนะครับก็ มันก็เลยไม่มีลูกไม่มีอะไรนะครับ แต่ตอนนี้จอกขึ้นเต็มแล้วนะครับผม แล้วก็มีอะไรไม่รู้นะครับผมเขียวๆนะครับเหมือนกับไข่ผำนะครับผม ปกติแล้ว ปูเขาจะขึ้นไต่ขึ้นมานะครับวันนี้แต่วันนี้ไม่เห็นนะครับ นี่ เดี๋ยว ผมจะพาไปดู บ่อปลาดุกนะครับผมที่ เลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม นี่ มาดูตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้จะไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า จับไปกินบ้างนะครับผม นี่ ก็ตอนนี้มันก็ ไม่รู้ว่าปลามันไปอยู่ส่วนไหนนะครับผม แต่ก่อนนี้จะมีจอกมีแหนนะครับผม แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ พวกหอยเชอรี่กินหมดแล้วครับผมนี่ ก็จะเอาใบตองกล้วยนะครับผมหรือใบกล้วยนะครับ เอามาให้ หอยเชอรี่กินนะครับ นี่ ผมได้ยินเสียงปลานะครับ ปลาน่าจะอยู่ ใต้ใบกล้วยนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะฟังเสียงหอยเชอรี่กินใบกล้วยนะครับผม จะเป็นเสียงกับกับนะครับผมเหมือนเคี้ยวขนมอะไรไม่รู้นะครับ นี่เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาอยู่ตรงนี้แหละครับ คือ ตอนนี้นะครับผม ได้เลี้ยงแหนแดงไว้นะครับผม นี่เลี้ยงแหนแดงเอาไว้นะครับผม เอาไว้ให้ไก่กินนะครับ คือตอนนี้ผมสั่งไก่มาแล้วแหละ สั่งน่าจะประมาณเกือบ1 อาทิตย์แล้วแหละครับ แต่ ไก่ยังมาไม่ถึงนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะส่งถึงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมเล้าไก่ไว้แล้วนะครับ ใครที่ชมคลิปก่อนๆนะครับ จะเป็นคลิปที่ว่าทำเล้าไก่นะครับผมก็จะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมว่าเล้าไก่ที่ผมสร้างขึ้นนั้นเป็นยังไงนะครับผม คือตอนนี้ผมสั่งไก่มาแล้วนะครับ ก็คือไก่ยังมาไม่ถึงนะครับ แต่วันนี้เรามาดูแหนแดงนะครับ นี่แหนแดงนี่ก็ แต่ก่อนนี่จะไม่เขียวขนาดนี้นะครับผมแหนแดงนะครับ คือตอนนี้ผมเอาดินลงไปใส่นะครับ ก็เลยทำให้แหนแดงของเรานี่เขียวขึ้นนะครับผม นี่ แต่ก่อนจะเป็นแดงๆนะครับผม จะเป็นแดงๆส้มๆนะครับ เหมือนแหนแดงนี่ขาดสารอาหารนะครับผม ก็เลยเอาดินลงไปใส่นะครับผม เพื่อให้มีแร่ธาตุอาหารนะครับ ก็ทำให้แหนแดงของเราเนี่ยครับผม เขียวขึ้นเลยนะครับ นี่ คือตอนนี้บรรยากาศค่ำๆนะครับผม ผมก็บรรยายแบบวังเวงไปด้วยนะครับผม เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศค่ำๆนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเล้าไก่ตอนกลางคืนนะครับผม นี่เดี๋ยวจะพาชมนะครับ คือผมเตรียมเล้าไก่ไว้นานแล้วล่ะครับ นี่ เตรียมไว้นานแล้ว สั่งไก่ไปแล้วเป็นอาทิตย์เกือบอาทิตย์นะครับ ยังไม่มาสักทีนะครับผม นี่ คือตรงนั้น ตรงที่เห็นท่อ PVC นะครับผมที่ทำเป็นรางให้อาหารไก่ครับ แต่ก่อนจะเป็นเหมือนที่ให้ไก่เข้าไปซุกนะครับผม แต่ผมเอาออกแล้วนะครับผม เพราะว่ามันดูทึบๆนะครับผม ดูแบบมืดๆนะครับ ก็เลยเอาออกไปเลยนะครับ นี่ ก็เลยจัดรางให้อาหารไก่แทนนะครับผม นี่ ก็จะมีตะกร้านะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูตะกร้านะครับ ให้ไก่ขึ้นไปนอนนะครับผม นี่ ตะกร้า3อันนะครับผม ให้ไก่เข้ามานอน ก็จะมีที่วางไข่นะครับ นี่ ที่วางไข่ด้วย นี่ก็ให้น้ำไก่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารไก่นะครับผม ส่วนหญ้าตรงนี้ก็เอาไว้แบบนี้นะครับผม ให้ไก่จิกกินนะครับผม นี่ แล้วเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนไก่มานะครับผมก็จะรีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับผม แต่วันนี้เรามาดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็น ข้างนอกของเล้าไก่นะครับ นี่ นะครับ สาเหตุที่ผมเลี้ยงแหนแดงไว้นะครับผม ก็ เพื่อลดต้นทุนนะครับผมลดต้นทุนอาหารไก่ลงนะครับผม หรือว่า ให้เป็นอาหารว่างของไก่นะครับผม เราให้อาหารไก่ตอนเช้านะครับผมตอนเที่ยง เราก็ให้แหนแดง ให้ไก่กินได้นะครับผมเป็นอาหารเที่ยงนะครับ ส่วนตอนเย็นเราก็ให้อาหารไก่ หรือว่าเราจะผสมกันกับอาหารไก่ไปด้วยเลยก็ได้นะครับผมแหนแดงนะครับ คิดว่านะครับผม น่าจะทดลองแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้ ไก่ที่ผมสั่งไปยังไม่มานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ฟ้าทะลายโจรนะครับผมนี่ ผมขุดมาปลูก นะครับผม แต่ก่อนมันจะขึ้นอยู่ ตรงนู้นนะครับผมมองไม่เห็นนะครับมันมืดนะครับก็ ผมก็เลยขุดต้นมาเลยนะครับผมมาปลูกตรงนี้นะครับ อนาคตก็น่าจะให้ไก่ จิกกินนะครับผมเอาให้ไก่กินนะครับผม อาจจะเป็นยารักษาไก่ไปด้วยนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะพามาชมต้นไผ่ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม นี่ก็คือไผ่นะครับ นี่ ผมจะปลูกเป็นแนวไว้นะครับผม เอาไว้ เวลากล้วยนะครับผมคือตอนนี้ผมปลูกกล้วยเอาไว้ เยอะนะครับผม ก็ตรงนี้ก็ประมาณ2งานครับผมก็มีอีกแปลงหนึ่งก็จะประมาณเกือบ3งานนะครับ3งานกว่าๆนะครับ ก็เลยปลูกไผ่เอาไว้นะครับผม เผื่อ เวลากล้วย มีเครือหรือมีลูกนะครับผม ก็จะสามารถนำไปค้ำ ปลีกล้วยได้นะครับผม นี่ครับ จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับผมนี่ ตอนนี้เขาก็ กำลังแตกหน่อออกมานะครับ นี่ก็เพิ่งปลูก ได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วมั้งครับเนี่ย นี่ วันนี้เรามารีวิวตอนกลางคืนก่อนนะครับ ดูไผ่ตอนกลางคืนก่อนนะ นี่ ส่วนตอนกลางวันถ้าเวลาว่างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับผมตอนกลางวันนะครับ เรามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนก่อนนะครับ ตอนนี้ นี่ก็ทุเรียนนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับผมเป็นไม้นะครับ เป็นไม้เก่านะครับผมก็เลย มาทำเป็นที่นั่งเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ปลูกต้นตะขบเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมปลูกต้นตะขบเอาไว้ อนาคตจะเป็นร่มเงานะครับผม จะเป็นร่มเงาให้บ่อปลาแล้วก็มีที่นั่งด้วยนะครับผม ก็จะทำให้ร่มเย็นนะครับผมอนาคตนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูปูก่อนนะครับ นั่นนะ เจอปูแล้วนะครับผมนี่เขากำลัง กินอะไรไม่รู้นะครับผมอยู่ข้างล่างนู้นนะครับผม น่าจะกินเม็ดเขียวๆนะครับเหมือนไข่ผำนะครับผม นี่ เดี๋ยวตอนกลางวันนะครับผม ถ้าวันไหน ว่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปอีกครั้งนะครับผม จะดูบรรยากาศรอบๆเล้าไก่แล้วก็ บริเวณเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับผมเลี้ยงแหนแดงนะครับให้ดูอีกครั้งนะครับผม คือตอนนี้เรามาชมบรรยากาศกลางคืนนะครับว่า จะแตกต่าง กับตอนกลางวันแค่ไหนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ